รู้จัก LNG ก๊าซธรรมชาติเหลว พลังงานสายพันธุ์ใหม่ เพราะก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในโลกพลังงานอย่างมากมาย ทั้งในปัจจุบันและอนาคต จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากที่เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับก๊าซธรรมชาติชนิดนี้ให้ดียิ่งขึ้น ก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG คือก๊าซธรรมชาติที่มีก๊าซมีเทนเป็นองค์ประกอบหลักมากกว่า 90% และถูกลดอุณหภูมิลงจนเหลือ-160 องศาเซลเซียส จนแปรสภาพเป็นของเหลว ซึ่งทำให้สะดวกต่อการขนส่งไปยังสถานที่ห่างไกล หรือมีข้อจำกัดในการสร้างท่อส่งก๊าซ โดย LNG นั้นมีคุณลักษณะเหมือนก๊าซธรรมชาติทั่วไป คือไร้กลิ่น ไร้สารพิษ ปราศจากสารกัดกร่อน และมีน้ำหนักเบากว่าอากาศ เมื่อรั่วไหลก็จะลอยตัวขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ไม่เกิดการสะสมบนพื้นราบ จึงยากต่อการติดไฟ ประโยชน์ของ LNG นั้นมีอยู่หลายด้านด้วยกัน ประกอบด้วย ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งมีสัดส่วนสูงถึง 70% ใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆ และรถยนต์ ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศไทยในระยะยาว อีกทั้งเป็นแหล่งพลังงานสำรองเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น แหล่งผลิตในอ่าวไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านต้องหยุดการผลิตเพื่อซ่อมบำรุง นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ มีการจ้างงานและสร้างอุตสาหกรรมต่อเนื่องนานาประเภท สำหรับการเก็บรักษาหรือการขนส่ง LNG จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีพิเศษที่สามารถรักษาอุณหภูมิให้คงสถานะในรูปของเหลวไว้ได้ตลอดการขนส่ง และเมื่อต้องการนำ LNG มาใช้งาน จะต้องนำไปผ่านกระบวนการเพิ่มอุณหภูมิ เพื่อให้กลับไปสู่สถานะก๊าซอีกครั้ง ประเทศไทยของเราเริ่มมีการนำเข้า LNG เมื่อปีพ.ศ. 2554 เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำรองของประเทศ โดยประเทศไทยมีสถานีรับจ่าย LNG เป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ จังหวัดระยอง รองรับการนำเข้า LNG 11.5 ล้านตันต่อปี ต้องยอมรับว่านับวันความต้องการใช้ LNG มีแต่จะเพิ่มสูงขึ้น และที่ผ่านมาประเทศไทยของเราก็มีการส่งออก LNG ไปยังหลายๆประเทศ โดยกลุ่มปตท.ซึ่งล่าสุดได้ประสบความสำเร็จในการส่งออก LNG โดยการขนส่งด้วยรถไปยังราชอาณาจักรกัมพูชา ผ่านทางด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พร้อมกับตั้งเป้าผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการประกอบธุรกิจซื้อขาย LNG ภายในภูมิภาค หรือ Regional LNG Hub ต่อไป